สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพบกันพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ครับผมอ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยกันนะครับเนาะสองสามงวดที่ผ่านมาบ่มีเวลาลงคลิปครับผม แล้วช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่เข้าปานใดเนาะครับเนาะ ลงไปก็คือยังบ่เข้าปานใดอ่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาแก้มือครับผมต้องขออภัยกัน ยากภารกิจหลายอย่างเนาะครับเนาะช่วงบุญช่วงงาน ทิมเพิ่นมากก็บ่ได้เนาะครับเนาะเป็นสมาชิกในบ้านเพิ่นก็ หมู่บ้านก็ต้องร่วมช่วยกันบ่มีเวลาบ่มีสมาธิ ไอ้คัดหวยปานใดเลย บ่ลงดีกว่าเนาะครับเนาะก็ บ่ค่อยมีสมาธิเพราะว่างานหลาย ซอยบ้านเมืองเป็นบุญประจำปีเนาะครับเนาะคงจะเข้าใจกันประเพณีบุญบั้งไฟช่วงนี้ครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ ส่วนจะมาถึงกันได้กับงวดเป็นงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม อ่ะทางช่องเฮาได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม <coughs> สำหรับทางช่องเพจน้องนานเฮานะครับนะอ่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับผมคลิปนี้อ่ะกระชับเวลานิดนึงครับผม งวดนี้ก็นำ แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับนะอ่ะให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านนำไป พิจารณาเสี่ยงโชคเบิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ การเสี่ยงโชค เลี้ยงหวยลาวเฮาเนาะครับเนาะ เข้ามั่งผิดมั่งเป็นเรื่องธรรมดาขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม อ่ะสำหรับสมาชิกผู้เข้ามารับชมใหม่ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับผมเพื่อจะได้รับไป แจ้งเตือนด่วนๆพอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับ เอาลายาชุดสองตัวบนคู่แรกครับผม ลองนำไปพิจารณาครับผม สองสอง ห้าสี่ หกสาม แปดหนึ่งแล้วก็ ห้า สามครับผมนี่ สำหรับงวดนี้เนาะครับนะลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับหวยลาวเฮา ว่ามีผู้ใดลวงโลกนะครับนะทางช่องกะคำนวณตามสูตรได้แบบใดก็นำเสนอกันแบบนั้นเข้าได้ผิดได้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับนะ มามาคงจะเข้าใจสำหรับ ทางช่องก็บอกแค่ว่าเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับนะ สนใจนำก็ตามบ่สนใจกะบ่ต้องซื้อตามเนาะครับเนาะหรือเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งครับผมว่ามีตัวใดตรงกันบ่ เนาะครับเนาะ สำหรับชุดสามตัวต้นหัวนี้ให้ไว้ชุดเดียวครับผม สาม สอง สี่ครับผมอ่ะให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเสี่ยงโชคเบิ่ง อย่าเสล่นเน้นหนักเนาะครับมาเตือนกันไว้บ่มีอย่างแน่นอนครับผมการพนันบ่มีอย่างแน่นอนอย่าเล่นเน้นหนักหรือว่าเบิ่งผ่านๆไป ก็บ่เป็นหยังครับผม บ่ซื้อก็บ่ต้องซื้อซื้อก็อย่าหวังรวยเน้นหนักถ้าถูกมันก็ ดีไปครับผมถ้ามันบ่ถูกล่ะ <laughs> เนาะครับเนาะเพราะว่าเราบ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออก ฉะนั้นก็เล่นให้มีสติครับผมเตือนกันไว้ ทางช่องเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นครับผม อ่าสำหรับชุดสองตัวล่าง วันนี้ลองลุ้นเลขเป่าเบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะ เก้าเก้าอ่ะเป็นสองเก้าน้ำก็ได้ครับผม หก อ้าว อ๋อต้องขออภัยครับผม ต้องขออภัยหลายๆ เขียนผิดไปครับผม สามแปด ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า แล้วก็ แปด ห้าครับผมอ่ะ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมนี่คือชุดเลขล่างนะครับนะชุดสามตัวตดแล้วก็ชุดเลขบนครับผม ของเราจะมีตัวใดเข้าหรือบ่เข้าจะไหนก็ ให้ลองนำไปพิจารณาครับผมเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางเนาะครับเนาะที่ทำช่องหวยลาวเฮาหลายๆสูตรแต่ละสูตรบางสูตรเพิ่นก็โอ้แม่นครับผมติดตามเพิ่นอยู่คือกันเบิ่งเพิ่นคือกัน นำเพื่อได้นำมาปรับปรุงของเฮาเนาะครับเนาะ ฉะนั้นก็ ทางบ้านเฮามีอะไรสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำดีก็ยินดีเนาะครับเนาะบ่ว่าจะแนะนำหรือติชมได้ครับผมยินดีรับฟังเนาะครับเนาะอ่าน ทุกคอมเมนต์เพื่อจะได้มาปรับปรุงช่องครับผมบ่ว่ากันเนาะครับหลากหลายความคิดคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมเขียนเข้ามาทางด้านที่ ด้านคลิปเนาะครับด้านล่างของคลิป <coughs> จะได้อ่านเพื่อนำไปปรับปรุงเพราะว่าคนเฮาอ่ะ ก็ต้องมีจุดบกพร่องอยู่บางครั้งก็มองบ่เห็นก็อาศัย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เพื่อได้ปรับปรุงมองว่าเออเฮา ผิดจุดนั้นจุดนี้เพิ่นจะได้ชี้แนะนำทางเนาะครับเนาะเพราะว่าคือนักฟุตบอลก็ต้องมีโค้ชเนาะครับเนาะอ่ะฉะนั้นก็ คือกันครับผมอ่ะ รอลายใหญ่ฮะ สำหรับเลขวิ่งวันนี้ให้ไว้สองตัวครับผมบนล่างก็คือ ห้าสองครับผมอ่ะลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม <coughs> ทีนี้ก็จะคัดให้เหลือหน่อยลงหรือว่า คัดตัวเน้นความคิดเห็นของทางช่องนะครับนะ วงกลมไว้ให้นะครับนะอ่ะสำหรับชุดสองตัวบนคู่แรกครับผม วงไว้ที่ เลขเป่าสองสองครับผม <coughs> แปดหนึ่งแล้วก็ ห้าสามครับผมอ่ะลองนำไปลุ้นกันเบิ่งครับผม <coughs> ส่วนเลขบนเฮาก็ขอวงไว้ที่เลขเป่าคือกันเนาะครับเนาะว่าชุดล่างของเฮาครับผม เก้าสี่ห้าแล้วก็ แปดห้าครับผมอ่ะลองนำไปพิจารณาครับผม นำไปลุ้นไป เสี่ยงโชคเบิ่งครับผมเพราะว่า ทางช่องเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นบ่มี อย่างแน่นอนบ่มีผู้ใดล่วงรู้นะครับนะว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออก ฉะนั้นก็ใช้ โชคดวงว่ากันสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับคำว่าเสี่ยงโชคก็คือ เฮาบ่ลงรู้ นะครับนะอ่ะฉะนั้นก็ นำไปลุ้นกัน อย่าเสลนเน้นนะครับผมอ่ะอย่าลืมสมาชิกผู้เข้ามารับชมใหม่ก็กดติดตามกันไว้ครับผมกดติดตามกดรูปกระดิ่งกันไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องเฮานะครับนะ อย่างไรก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมต้องขออภัยสองสามงวดที่ผ่านมาถึงบ่เข้าถึงกับบ่มีเวลาลงคลิปครับผมอ่ะ คลิปนี้วันนี้ขอแก้มือครับผมอ่ะแก้มือบอกเลยว่าคลิปนี้มีรุ่นเนาะครับนะอ่ะมีรุ่นแน่นอนครับผม ถ้าบ่มีรุ่นก็จักสิว่าจังไดอ่ะคลิปนี้ตามธรรมดาก็มีรุ่นครับผม อย่าลืมติดตามกันครับเน้นเลขเป่าเนาะครับนะอ่ะเน้นเลขเป่าครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะ มีแนวทางนำมาฝากแค่เพียงแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีโชคหมาน นำกันสู่คนครับผมสวัสดีครับ